สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่เส้นทางชีวิตของเขาพลิกผันกลายเป็นจอมโจรเรียกค่าไถ่นะครับ แล้วก็ต้องโทษประหารชีวิตถึง2คดี วันนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองออกมาประกอบอาชีพสุจริต แล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ เราไปพบกับเขาเลยดีกว่านะครับ อาเอียด เส้งเอียดครับ
เราเป็นสหายรับใช้ประชาชนเราต้องการขับไล่จักรวรรดินิยมอเมริกาออกจากประเทศไทยโค่นรัฐบาลจอมพลถนอมให้สิ้นซากแต่ว่าแผนเราวางละเอียดแล้วนะเราก็เข้าแผนวางละเอียดหมดแล้ว
ครับ คนอื่นเนี่ยอยู่โดยรอบ
อยู่โดยรอบแล้ว
เอาแล้วรู้จักกันไปกล้ายิงเขาเหรอ
เผาค่ายเลย
เฮ้ย
เผาเลย
เผาเลยนะ
จุดเลยเลยผมมีลูกซองจี้เลยบอกจี้พับผมก็ทุ่งจุดนี่เราทหารเอกประชาชนแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
ยอมจำรวจดีๆตำรวจกับอสก็นอนราบเรียบหมด
คุณไปไหนไม่ได้นะคุณกลับไปคุณมีคดีติดตัวนะ
คุณตายนะในที่สุดมันก็โดนปืนผมตาย
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ FC เข้ามาที่ Line แอดบางอ้อหรือตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ อาเอียดครับ
ครับ
เริ่มเรื่องราวตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยนะฮะชีวิตที่ต้องหักเห จนต้องหนีเข้าไปอยู่ในป่าเพราะอะไรตอนนั้นเราถึงต้องเข้าไปใช้ชีวิตในป่า
ตอนนั้นถามว่าเพราะอะไรเราต้องใช้ชีวิตในป่าเพราะความจริงครอบครัวเส้งเอียด
ครับ
พ่อแม่ เขาเป็นคนที่ทำมาหากิน
ทำอาชีพอะไร
ทำอาชีพทำนา เราก็เป็นเด็กเขาเลี้ยงควาย
อยู่ที่ไหน
ตามสวนที่พัทลุงตำบลป่าพยอม
ป่าพยอม
ครับตอนนั้นเป็นอำเภอควนขนุน
ครับ ครับ
พ่อแม่ก็เลี้ยงดูลูกมา13คนเราก็ทำมาหากินพ่อก็สอนแม่ก็สอนดีเราเป็นเด็กอ่ะเราไปเราเบ็ดไปตรงเบ็ดเนี่ยเราก็นิสัยเด็กว่าไปตรงเบ็ดติดกันของเบ็ดของคนอื่นติดปลาช่อนตัวใหญ่
ครับ
เราก็เอามาเอาตัวเล็กไปปักไว้พ่อมาถึงจับได้ก็ตีเราอีกให้ไปคืน
ครับ
นี่คือนิสัยของครอบครัวเส้งเอียด
ครับ
ประวัติไม่เคยมีสกุลเส้งเอียดว่าจะไปฆ่าคนจะเป็นโจรไปขโมยใครเราไม่เคย
ครับก็เป็นชาวบ้านธรรมดา
เป็นชาวบ้านธรรมดาเราก็นักเลงอ่ะไม่ใช่นักเลงอะไรนักเลงแบบที่ว่าคนสมัยก่อนถ้าไม่เป็นนักเลงก็พาตัวไม่ได้พาวัวไม่รอดพาควายไม่รอดพาพี่น้องไม่ได้
เพราะว่าแถวนี้เนี่ยบางทีมีปล้นวัวปล้นควายใช่ไหมฮะ
นักเลงหมายถึงว่ามีคุณธรรมไม่ใช่อันธพาลนะไม่ได้ไปรังแกใคร
ครับ
อยู่มาช่วงหนึ่ง
ครับ
ปี 2510 ถ้าจำไม่ผิดนะพี่ชายก็ คนรอง
ครับ คนที่สอง
คนที่สอง จากนั้นก็ทำมาหากินมีลูกมีครอบครัวเราก็ช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
ตอนนั้นพี่ชายกลับจากทำนาเอาเครื่องทำนาเช่นเขาเรียกว่าไถแล้วเอามาฝากไว้ที่บ้านหลังนั้นแล้วก็มีเป็นนักเลงไปอยู่กับเมียเขา
ครับ
มานอนกับเมียเขา
เอ้า
แล้วพี่ชายไปเห็น มันเป็นนักเลงแบบอันธพาลก็ไปยุ่งกับเมียพี่ชาย
เมียก็ต้องมีใจไปด้วยดิมันถึงได้เกิดอย่างนั้น
ใช่ พี่ชายคนนี้ไปเห็นเข้าเห็นแล้วก็สั่งแล้วมึงอย่าไปพูดกับใครนะ
ครับ ครับ
แล้วพออยู่มาไม่นานมันกลัวความลับตรงนี้จะเสียมันเป็นญาติกันนิดๆมันสั่งให้พี่ชาย
ไปไหน
ไปกับเขาไปเที่ยว กลางคืนน่ะ
อาเอียดครับขอขัดนิดหนึ่งขอโทษทีคือที่บอกว่าอย่าไปบอกใครเนี่ยหมายถึงว่าเรื่องที่เมียเป็นชู้อย่าไปบอกใคร
อย่าไปบอกใครไม่รู้
โอ้
นั่นตรงเนี้ย
อ้าวแล้วก็ทางนี้คราวนี้นักเลงชวนพี่ชายคนรองไปเที่ยว
ไปเที่ยวกลางคืน
อ่ะไปเที่ยวไหนฮะ
ไปเที่ยวใกล้ๆในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
มันไป 3-4 คนเลยจากบ้านประมาณสัก 4-5 กิโล
ครับ
แล้วก็ไปยิงทิ้ง
เอ้า เอามาเอาเมียเขาแล้วนะ เขาก็ไม่ว่าอะไรนะแต่บอกสั่งไว้อย่าบอกใครอายเขาเดี๋ยวเป็นความลับหน่อยอายเขา
ครับ อายเขา
เอาเมียกูกูไม่ว่าสุดท้ายหลอกไปเที่ยวแล้วไปยิงทิ้งอีก
ไปยิงทิ้งมันไป 3-4 คน
โอ้เกเรมาก อ๋อยิงกันหลายคนเนอะ
หลายคน
ที่ยิงพี่ชายอ่ะเอาหลายคนเนอะ
มันเป็นเสือเขาเรียกไอ้เสือวินไอ้คนมือยิงเป็นไอ้เสือสมัยก่อนก็คือขโมยวัวเขา ปล้นเขา ฆ่าเขาเขาเรียกไอ้เสือแล้ว
อืม
ไม่ใช่สมัยนี้
ครับ
อันนั้นพอ
พี่ชายเสีย
พี่ชายเสียก็ เราก็ไปแจ้งความ
ครับ
พ่อก็ไปแจ้งความว่า เนี่ย นายคนนี้ ไปฆ่าลูก ขอแจ้งความลูกผมไปแจ้งความตำรวจก็รับเรื่อง
ลูกผม
ตอนนั้นตำรวจที่โรงพักป่าพยอมมีอยู่สัก2 คน
ครับ
ไปแจ้งความเสร็จ อยู่มาก็ไม่มีใครดำเนินการให้
อ้าว
ตอนนั้นพอพี่ชายตายเราก็เริ่มไปอยู่กับนักเลงบ้าง
ครับ
เพราะต้องการจะมาฆ่ามัน
ครับ
แต่ยังไงเราก็ไปสู้มันไม่ได้
ที่ไปแจ้งตำรวจและตำรวจไม่ทำอะไรเนี่ยเพราะรู้ว่าไอ้นี่ทำเป็นพวกกัน
มัน เป็นพวกกัน
ถูกไหม
ใช่ใช่เป็นพวกกัน
มีความมีอิทธิพล
ถ้าถามว่าอิทธิพลมากไหมแต่ก็ใช้ได้ ไอ้คนที่มีไปยุ่งกับเมียพี่ชายพ่อเขาก็เป็นคนใหญ่คนโต
ครับ
ก็รู้จักตำรวจรู้จักผู้ใหญ่รู้จักกำนัน ใช่ไหมแล้วไอ้คนมือยิงไอ้เสือวินมีอาวุธครบมือเนี่ยเขาเป็นลูกน้องของเสือใหญ่ตอนนั้นถ้าจำไม่ได้ก็คือเสือแดงนาลึก
ฮะ เสือแดงนาลึก
เขาเรียกเสือแดงบ้านนาลึก แล้วพออยู่ๆมันก็ด้วยเหตุที่ว่าอยู่ๆมันอยากจะไล่พ่อนะ
ครับ
ออกจากพื้นที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันทุกวัน
ไล่ให้พ่อกับครอบครัวเนี่ยออกไปอยู่ที่อื่นอีก
ยิงปืนขู่อ่ะ
เอ้า
ขี่ม้ามาบุ๊บบุ๊บบุ๊บมา 4-5 คนเลยปึ้งปึ้ง
ยิงปืนขู่หน้าบ้าน
ยิงปืนขู่หน้าบ้านเลยแต่พ่อผมแกก็มีปืนด้วยก็ตอบไปเลยตึ้งแกลูกซองอ่ะ
อ้าวพ่อก็ใช้ได้
ตอบโต้เลยบอกกูยอมตายกูไม่ไปไหนหรอก
อ้าว
ฉะนั้นด้วยความหวาดผวากลัวทุกคืน
ครับ
ที่หัวนอนพ่อที่พ่อนอนในห้องกับแม่นะพ่อจะเอาไม้
ฮะ ฮะ
หน้าเสา หน้า6x6 2 อันมาซ้อนไว้บนหัวนอน
ครับ ครับ
แล้วมีตู้เซฟอ่ะตู้เซฟที่ว่ายิงไม่เข้าพ่อก็ไปบังไว้ตรงนั้น
ครับ ฮะ
จะไปไหนก็ต้อง สปายปืน ภายนาก็นาก็ทำถึงกันกับนาก็ใกล้ชิดกัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันก็สปายปืนผมก็สงสารนะ กลางคืนต้องนอนบน ยุ้งข้าวกลัวมันจะบุกกลางคืนเนี่ย
คือแทนที่จะนอนในบ้านธรรมดา
ไม่ได้นอนเลยในบ้าน
เดี๋ยวมันรู้ว่ามันนอนตรงนี้เดี๋ยวยิงมาไปนอนยุ้งข้าว
มัน ยุงข้าวผมก็นอนกับพ่อปลัดกันนอนเร็วหลายวันต้องอยู่แบบนี้อยู่อย่างผวา
อาเอียดอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นอายุ16-17นะ
ไม่เกิน17วัยรุ่นหนุ่มแน่น
วัยรุ่นหนุ่มด้วยสิ่งตรงนี้กลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเราสงสารพ่อ ในที่สุดตอนนั้นมีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่บ้านสังแกะนะบ้านสังแกะตำบลป่าพยอม
ครับ ครับ
เขามีการเคลื่อนไหวในการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
เดินไปเราก็เจอสหายเขาเดินตะปายปืนอยู่2 คน 3 คนเนี่ยเราก็ไปสวนเจอกันเกือบทุกวัน
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะเราเป็นเด็กไม่ได้ไปสนใจเรื่องไม่ได้เคยไปอบรมอะไร
ครับ
ว่าสั่งสอนว่าเราต้องเป็นเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบบประชาธิปไตยเป็นระบบสังคมนิยมยังไงเราก็ไม่สนใจเพราะเรา
ไม่ได้คิดเรื่องนั้น
ไม่ได้คิดเรื่องนั้น
ไม่ได้คิดเรื่องว่าคอมมิวนิสต์จะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองมาทำมวลชนนู่นนี่นั่น
ครับ
แต่คิดอะไรที่จะไปอยู่กับเขา
ที่ไปอยู่กับเขาคิด เมื่อเราสู้ไม่ได้นะตัดสินใจว่าผมจะเข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์
ครับ ครับ
แล้วจะมาแก้แค้นแทนพี่ชาย
อ่ะ
บอกแม่เข้าป่า แม่บอกว่าไปเถอะ เอา มึงก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะใครทำอะไรมึงไม่ได้หรอกเอียดเอ้ย
ครับ
สิบชายผ้าถุงง่าย บอกว่าห่อผ้าแล้วไปไหนอย่าลืมนะที่คุณหนุ่มถามว่า พี่เอียดมีอะไรคงกระพันไหม กราบเท้าแม่
ก่อนจะไป
กับพ่อไม่บอก
ก่อนจะเข้าป่า
ก่อนจะเข้าป่า
ฮะ
เราขออนุญาตเข้าป่าแม่ให้ตังค์ไป20 บาทแล้วมีพักพวกไปส่งที่สหายเขาพักอยู่บ้านสุพรอ่อนเรืองเขามารับ
บ้านสุพรอ่อนเรืองนี่เป็นสหาย
เป็นสหาย
ในยุคนั้นนะ
ในยุคนั้นเป็นคนแรก ที่ผ่านการอบรมลัทธิคอมมิวนิสต์มา
ครับแล้วอาเอียดไปคนเดียวหรือว่าอาหมูกอะไรไปด้วย
ไป ผมไปคนเดียว
ไปคนเดียวไข่หมูกยังไม่ได้ไป
ไข่หมูกยังไม่ได้ไปไข่หมูกก็ได้แฟนแล้วตอนนั้นก็มีเมียแล้วมีครอบครัวแล้ว
เหรอ ครับ
แล้วก็ผมไปคนเดียวแล้วไปพับ ไปอยู่ ก็ตั้งชื่อเลย พอเข้าพับในป่าเนี่ย
ตั้งว่า
เปลี่ยนชื่อจากเอียด
เป็น
สหายสมชาย
สหายสมชาย
ครับ
แหมชื่อเพราะ
สหายสมชาย
นะภารกิจที่หัวหน้าเนี่ยเขาสอนเราเนี่ยเขาให้เราทำอะไร
คือเราก็อยู่ไปเรื่อยๆตามบอกว่าเนื่องจากว่าคุณไม่ได้อบรมการศึกษาเรื่องจะเข้าไปต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบ สังคมปัจจัยไปสู่ระบบสังคมคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยม
ประชาธิปไตย
ก็อบรมไปเรื่อยๆ6 เดือน
ครับ
เมื่อไหร่กูจะได้ไปยิงไอ้พวกนั้นวะนึกในใจนะตอนนั้นเรายังไม่รู้จะได้ล้างแค้นหรือเปล่า
ครับ
เพราะผมไม่ใช่คนมีอุดมการณ์
6 เดือนก็อยู่ตรงนั้น
6 เดือนเดือนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหนแล้วไม่เคยไปบ้านชาวบ้านนอนอยู่กับที่
อบรม ครับ
เฝ้าทัพไอ้เขาอยู่ 4-5 คนไม่เยอะ
อาเอียดแล้ว เข้าไปอยู่ในป่า6 เดือนไปกินไปนอนยังไงอ่ะ
เขานอนกับเขานอนเปล ปลูกเปลนอนทำกับข้าวกินเองตรงนั้นการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจของบ้านเมืองยังไม่เคร่งครัด
ยังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มเพราะ
ปีประมาณ 2,500
ผมน่าจะก้าวไปประมาณปี 2510 11
โอ้ยยังไม่เกิดเลยผมครับ
แต่ว่าพวกนี้ก่อนที่จะมาตั้งกองกำลังติดอาวุธปี 2511 นะ
ครับ
คือนับตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2508 นะเสียงปืนนัดแรกยังคล่องอยู่
ครับ ครับ
พ.ศ. 2508 เขาจะร้องเพลงเสียงปืนนัดแรกดังคล่องอยู่ปืนแตกที่
ครับ
นครพนมจังหวัดนครพนมตำบลเรนูตอนนั้นวันเสียงปืนแตกหมายถึงว่าเขาประกาศจับอาวุธปืนต่อสู้ขับรัฐบาลขับไล่จักรวรรดินิยมอเมริกาออกจากประเทศไทย
เริ่มตรงนั้น ครับ
โค่นล้มรัฐบาลขายชาติก็มีนโยบายอยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมไปอยู่ได้ประมาณ6 เดือนตอนนั้นมีหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ของทหาร
ครับ
มาตั้งหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยา
ครับ
มาตั้งฐานแต่พวกนี้มันมาอยู่คล้ายๆว่ามันมาสืบเสาะหาความเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
หาข่าวหาข่าว
หาข่าว จะสืบเสาะหรือปราบปรามลัทธิคอมมิวนิสต์ที่มีการเคลื่อนไหวในตำบลนั้น
ครับ
ก็มาตั้งเป็นค่ายทหารแต่พวกนี้มันมาอยู่ทำงานมวลชนน่ะแล้วไปจีบลูกเจ้าบ้านลูกสหายก็แถวนั้นน่ะนะ
ฮะ
มันก็เป็นเรื่องไม่ใช่ธรรมดา
ก็มาจะมาหาข่าวพวกพรรคคอมมิวนิสต์เป็นคนของทางการแต่มาจีบลูกสาวเขาเขาก็คอมเมนต์เพราะว่าพ่อเขานี่ก็คอมมิวนิสต์เหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
แต่ว่าไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้
ผมเคยเข้าไปในค่ายอ่ะ
ฮะ
ไปนั่งในค่ายไปขอยาอะไรพวกนี้หน่วยพัฒนา
ฮะ ฮะ
แล้วอยู่มาก็บอกว่า เราไปโจมตีค่ายเพื่อเอาอาวุธปืน
เฮ้ย
แล้วผมก็ไปปืนก็ไม่มี ให้ถือปืนแก๊ปอ่ะ
ยิงปืนเป็นยังตอนนั้น
ผมยิงเป็นแล้ว
ยิงเป็นจากบ้านแล้วแต่ว่า
ยิงเป็นจากบ้านแล้ว
ตอนนั้นก็มีแค่ปืนแก๊ป
ปืนแก๊ปเพราะด่านทดสอบ
ครับ
ไม่ยอมให้อาวุธปืนที่ใช้ได้แม้แต่ไทยประดิษฐ์ก็ยังไม่ให้
ครับ
มีสงายก็ถือลูกซองพก
ครับ
ซองสั้นและปืนกระบิ้นมีกระบอกเดียวไปกันประมาณ10 คน
ครับ
10 คนได้แล้วไปถึงพับไปเจอคนก็รู้จักกันด้วยกับผมอะ รู้จักก็ถือปืนลูกซองอยู่
ครับ
ผมก็ถือปืนแก๊ปผมก็ปืนไปจี้แล้วชาวบ้านคนนั้นที่ถือปืนลูกซองมาเฝ้าค่ายก็เอาปืนให้ผม
ครับ
ลูกประมาณ20 กว่านัด
ครับ
มีสายรัดเรียบร้อย
ครับ
แล้วผมก็ <laughs> ทิ้งปืนแก๊ปเลย <laughs> ให้ลูกซอง
ไม่เอาแล้วเอานี่ดีกว่า
ไม่เอาลูกทิ้งเลยแม่บุกป่ามาฤดูกาลมันผ่านน้ำมันจะ ลั่นหรือเปล่า
ครับ
แล้วจะไปยิงสู้ได้ยังไง
ครับ
แล้วเข้าไปค่ายทหารแล้วก็บอกว่าทหารรุ่มชายเข้าไปก่อนเลย เข้าไปถึงพับเข้าไปถึงผมจี้บทเลยทหารนะผมเข้าลูกซองไปจี้สหายตัวหนึ่งก็ล้อม
ครับ
ไปแล้วไปจี้ผมบอกว่ายอมจำนนดีๆเราทหารประเดชประชาชนแห่งประเทศไทยต้องการอาวุธไม่ได้มาฆ่าใคร
อ้าว
เนี่ยผมพูดคนแรกเลย มันมีอยู่ประมาณสัก 4-5 คนได้ไปจับเอาไอ้มานอนอยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วสหายจะทำพิธีการเผาค่ายเลยเผาเลย
เผาเลยนะ
จุดเลยแล้วได้ปืนอยู่พวกนี้ปืนไม่มากนะมีประมาณกระบอกสองกระบอกแค่นั้นนะ
ครับ
แล้วก็คืนนั้นก็ปฏิบัติการเสร็จเผาค่ายเสร็จ ทีเดียว
เอาแล้วไงอะทีนี้ต้องหนีเลยดิ
ตามหลักเราก็หนีอยู่แล้วหนีเข้าป่าอยู่แล้วแต่ว่าเขาสั่งถอยแล้ว
ฮะ
ผมก็เดินหน้าไปแล้วถือว่าเขาสั่งถอยนะ
ฮะ
พอสั่งถอยแล้วเขาบอกว่าสมชายสมชายมานี่บวน ผมก็ถอยหลังมาเลย
ครับ
บอกไปยิงไอ้ผู้พันคนนี้ ไม่งั้นคุณไม่ได้ขึ้นกองทัพ
เฮ้ย สั่
สั่ง
งสหายสมชายบอกเฮ้ยไปยิงผู้พันคนนี้ถ้าไม่ยิง
เขาคุมอยู่แล้วเขาคุมอยู่แล้วก็ใช้ปืนกับบินคุมอยู่
แต่ไม่ยิงเองโอ้แล้วเราประกาศไปแล้วว่าเราจะไม่ยิงใครเรามันจะมาเอาปืนเฉยๆ
แต่เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเขา ที่วางแผนนะเพราะเราไม่ได้ร่วมวางแผนด้วยเพราะเขาไปร่วมวางแผน14 15 คนเรานั่งอยู่ข้างนอกฉะนั้นต้องผ่านด่านการทดสอบก่อนจะขึ้นกองทัพ
เขาจะวัดใจเราว่าเราใจถึงหรือเปล่าประมาณนั้น
แน่นอน เราใจตึงหรือเปล่า
แล้วสหายสมชายทำไง
ก็ยิงดิ
เอ้า
เบื้องเดียวเลยผมมีลูกซองตั้งเดียวก็จบเลยยิง
จบเลย
จบเลยพอยิงเป็นคดีพับอย่างนี้เขาเชื่อแล้วว่าเราไม่ออกมอบตัวแล้ว เราต้องไม่กลับบ้านแล้ว
ครับ
เขาส่งขึ้นค่ายเลยไปฝึกตั้งงาน
ก็คือฝั่งนั้นเนี่ยก็เป็นการเหมือนล็อกตัวเราไกลๆว่ามึงมีความผิดแล้วนะ คุณจะไปไหนไม่ได้นะคุณกลับไปคุณมีคดีติดตัวนะ
คุณตายนะ
เพราะนั้นมั่นใจแล้วว่าสมชายนี่ยังไงก็ไม่ไปไหนแน่
ไม่ไปไหนแน่เขาก็ส่งเราขึ้นกองทัพ
ครับ
ไปกองทัพก็เดินไปประมาณจากตำบลป่าพยอมบ้านสังแกะประมาณ3 วันข้างหลังมีเสบียงอาหารให้ด้วยเดินสักกลางคืนกลางวัน
โอ้โห 3 วันไปเดินไปไหนฮะ
ขึ้นเขาเลย
ขึ้นเขาอะไร
ที่เขาตั้งค่ายเขาเทือกเขาบรรทัดนะ
เทือกเขาบรรทัด
ป่าทั้งนั้นสมัยปี2111นะ
ครับ ครับ
จากตำบลป่าพยอมมาเทือกเขาบรรทัดมันเป็นผาลาบมาเลยไม่มีสวนยางครับ
3 วัน โอ้ยแล้วมันป่าดงดิบยุคนั้นมันมีเสือมีหมีมีอะไรไหม
ข้อเยอะ
เยอะ
มันก็ไม่ค่อยทำร้ายใครหรอก เสือมันก็พอเห็นคนมันก็หลีก
ครับ
หมีพวกนี้พอเห็นคนมันก็ไป
ครับ
พวกสิงจริงแรกพวกนี้พอเห็นแล้วคนมันขลบหมด
ครับ
ผมไปที่ค่ายนะเขาเรียกค่ายต้นไทร
ฮะ
มีสหายอยู่ประมาณ30 คน
เดี๋ยวนะเดินไป3 วันไปถึงค่ายต้นไทรศูนย์บัญชาการใหญ่ยัง
นั่นแหละตรงนั้นแหละศูนย์บริการใหญ่แล้วเพราะมีอยู่30 คนมีสหายหญิงอยู่ประมาณ7
พอไปถึง
คน
เฮ้ยพอไปถึงนั่น30 กว่าคนมีสหายหญิง7
7 คน เป็นคนบ้าน สังแกะ
ครับ
แล้วคนที่มานอกก็ตอนนั้นเป็นสหายชอบเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลย
ครับ
คุณชอบกับคุณเพียร
อ๋อที่นั่น30 กว่าคนนะมีคนจีนผสม
มีคนจีนผสม
มีคนจังหวัดอื่นไหมอีสานมีไหม
อีสานไม่มีคนใต้บ้านเราทางนั้นแต่ว่าสหายส่วนหนึ่งก็คือผ่านการฝึกมาจาก
ครับ
เวียดนามบ้าง
ครับ
ลาวบ้างประเทศจีนบ้างฝึกแต่ไม่เคยรบที่ไหน
ครับ ครับ
จริง
แล้วค่ายเนี่ยเป็นค่ายเป็นมาตรฐานเป็นค่ายเป็นเรื่องเป็นราวไหม มีโรงเรือนสร้างด้วยไม้มีอะไร
มีกระท่อมเล็กๆเล็กๆมุงด้วยหวาย
อ๋อ
เพราะสงายอยู่รอบขุดคูรบ
ครับ
มีไม้ทรงคูรบขุดคูรบมีที่หลบไปมีกุเลต
มีคูเลต มีคูเลตมีบังเกอร์
มีบังเกอร์มี กลางคืนก็มีรปภ.มียามรักษาการ
ครับ
กลางวันก็มียามรักษาการ
ครับ
แต่ผมไปอยู่ในค่ายก็ไม่ไปไหนนะ
อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้นก็อ่านหนังสือเช้าขึ้นมาก็ออกกำลังกายเย็นก็เข้าห้องประชุมให้การอบรมศึกษา
อบรมเรื่องอะไรศึกษาเรื่องอะไร
อบรมเรื่องอะไรคือเราเป็นสหายรับใช้ประชาชนเราต้องการขับไล่จักรวรรดินิยมอเมริกาออกจากประเทศไทยโค่นรัฐบาลจอมพลถนอมให้สิ้นซาก
ครับ นี่คือความที่เขาใช้โน้มน้าวจิตใจเรา
ครับนโยบาย 10ข้อนโยบายต้องมีนโยบาย10ข้อเราก็เริ่มมีอุดมการณ์
นี่คือ
เริ่มชอบ ลัทธิเริ่มชอบชีวิตสหายรับใช้ประชาชนทุกคนิ่
เร มซึมซับแล้วพออยู่นานๆเริ่มชอบใช่ไหมฮะ
เริ่มซึมซับแล้วเริ่มชอบ
อาเอียดเริ่มชอบแล้ว
เริ่มชอบเช้าก็ฝึกทหาร
ฝึกทหาร
ครับฝึกทหารวิ่งรอบสนามเนี่ยฝึกกับไม้ไม่มีปืน
โอ้ ฮะ
ฝึกเล็งปืนเนี่ยตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย
ทำเสียง
ทำเสียง
ไม่ได้ยิงจริง
ไม่ได้ยิงปืนมีอยู่7กระบอก
ครับ
เขาพูดกับสหายว่าเอ๊ะมีปืนแค่นี้จะไปรบกับรัฐบาลได้ไง ทหารนี่มีอาวุธปืนครบมือแล้วเราคอมมิวนิสต์มันจะยึด
ครับ
ประเทศไทยได้ไง
ครับ
ก็คิดอยู่ในใจ
ครับ
ทำยังไงวะคิดในใจว่ากูไปหาปืนดีกว่า ก็เสนอสหายมา
ครับ
บอกว่าผมมีค่ายอสอยู่
ครับ
อ่ะ ไปที่ค่ายไหมเพราะผมรู้ที่ค่าย
รู้ชัยภูมิอยู่แล้ว
รู้ใจผมเคยนอนสมัยเด็กๆเราเคยไปนอนเพราะว่า
ครับ
พวกอสก็รู้จักบท
ครับ
แล้วสหายชอบเรียกไปบอกว่าแล้วคุณสมชายคุณกล้าไหมผมนำเองผมไม่กลัวในค่ายนี้ผมเคยไปนอนอยู่
สหายชอบเนี่ยคนจีน
คุณจีนสหายชอบก็เป็นคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในจังหวัดพัทลุง
ครับครับ
เราก็อยู่อย่างนี้เมื่อไหร่เราจะได้อาวุธมาและจะไปต่อสู้กับ
ก็เลยจะมาเอาที่นี่
มาเอาที่นี่
ที่ค่าย
ที่ค่าย ตกลงวางแผนกันไป17คน
ครับ
มีปืนลูกซอง
ครับ
มีปืนพลามบกอ่ะทกทียิงที
ครับครับครับ
ปืนยาวเล็กยาวอ่ะ
ครับ
แล้วปรบ88 กระบอกหนึ่งกระบินบอกหนึ่ง
ครับ ครับ เอาแล้วรู้จักกันไปกล้ายิงเขาเหรอคนรู้จักกัน
เราก็เอาปืน
จะเอาปืนอย่างเดียว
อย่างเดียว
จะปล้นไม่ได้จะยิง
ไม่ได้ไปยิงคำสั่งก็ห้ามยิงเด็ดขาด
ตั้งใจจะมาเอาอาวุธไปสู้เขาเพราะว่าเราไม่มี
เราไม่มี
เราไม่ต้องการจะฆ่าใคร
เป็นแต่ไอ้ผู้พันคนนี้ที่โดนยิงตายเพราะว่าเป็นด่านทดสอบของผม
ครับ ครับ
ห้ามยิงเด็ดขาดเพราะว่าทหารตำรวจอสก็เป็นพี่น้องกัน
ครับ
เป็นคนไทยด้วยกันแต่เราสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องการโค่นระบบประชาธิปไตยที่จอมปลอม
ครับ
ตามนโยบายของเขา
ครับ
ผมสั่งอย่างเดียวว่าถ้าลุงผู้ใหญ่มานะให้ถามว่าลุงเพ็งอ่ะเป็นพ่อลุงผมอยู่ติดกับค่าย
ครับ ครับ
แล้วก็ขออย่ายิง แกพอมีเหตุการณ์เกิดติดกับบ้านแกอาจจะเข้ามาก็ได้
ครับ
ให้ถามก่อน
สั่งไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมสั่งมาเรียบร้อยแล้วเดินเดินปั๊บไปถึงก็ตีค่าย ตอนหัวค่ำเข้าไปหมามันดุเข้าไม่ได้แล้วพาถอยมานอนกลางคืน
หมาดุ
หมาดุเข้าไม่ได้เพราะมียามอยู่แล้วมันตีสี่นะ
ครับ
ผมถ้าจำไม่ผิด ผมก็แอบตัดสายน้ำได้
ตัดอะไรนะ
ตัดสายลวดหนามลวดหนามที่มันขึงไว้ค่ายของค่ายตัดแล้วผมเข้าคนแรกเลยผมคนแรกเลยคลานไป
ลวดหนาม ครับครับ
เพราะผมรู้ที่ค่ายแล้วเรารู้ทางเข้าข้างหลังไปแอบโอ่งอาบน้ำอยู่แต่ว่าแผนเราวางละเอียดเลยนะเราก็เข้าแผนวางละเอียดหมดแล้ว
ครับ คนอื่นเนี่ยอยู่โดยรอบ
อยู่โดยรอบแล้วแต่งเครื่องแบบแล้วนะตอนนั้นแต่งเครื่องแบบแล้วชุดเขียวเลย
เขียวเหรอ
เขียว
อ๋อก็เป็นชุดของสหายเลยดิ
เป็นชุดของสหาย
คือเห็นปั๊บนี่คอมมิวนิสต์เลยรู้เลย
รู้เลยเพราะ
ถือปืน
ห้ามยิงเด็ดขาดเว้นแต่
ต่อสู้
ต่อสู้ ผมไปแอบโอ่งอาบน้ำอยู่เพราะ มีบังเกอร์มียามอยู่
ครับ
พอประมาณตีสี่นะยุบมาล้างหน้ายุบมาผมก็ปืนจี้เลยอ่ะเอาปืนถือปืนเล็กยาวทก
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปืนเล็กยาว
เล็กยาวแล้วพระรามบกเขาเรียกว่าพระรามบก
พระรามหกนี่แล้วนะที่ธีรนัทนะ
ธีรนัทอ่ะ แล้ว
จี้เลย
จี้เลยบอกพอจี้พับผมก็ทุ่ง นี่เราทหารเอกประชาชนแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
ยอมจำนนดีๆเรามาเอาแต่อาวุธเราไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เราพูดภาษาไทยยอมดีๆนะ
ครับ
เราทหารเอกประชาชนแห่งประเทศไทยต้องการเอาอาวุธห้ามต่อสู้เด็ดขาดแล้วสหายก็ต้มเข้าไปเลย
สหายก็ที่รออยู่ก็เข้าเลย
รออยู่ข้าวเลยเข้าไปก็ทหารไอตำรวจกับอสก็นอนราบเรียบหมด
ยอม
ยอม ปืนก็เก็บอย่างเดียว
ครับ
เก็บปืนไม่ทันหมดเลยเสียงปืนแตก
อุ๊ย ตรงไหน
อสคนนี้มันไปช่วยทำขนมจีนเมียมันเห็นดังเช้าในค่ายอ่ะ แล้วก็มา แล้วพวกนี้ถามว่า เฮ้ยลุงเพ่งไหม เรียกผมตาลุงเพ่งไหมลุงเพ่งไหม
สั่งไว้ถ้าผู้ใหญ่เนี่ยญาติผมรู้จักให้ถามเขาก่อน
นิดๆนะ ให้ถาม ว่าใคร ลุงเพ่งไหม ไอ้นู่นว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยตำเท้าได้หัวเอาซ่อนหูบอกปนันถึงปลดแรงปนันก็ มันยิงเลย
ยิงเลย
ปัง
ปัง
ยิงกับลูกซองพอปืนแตกเราก็วิ่งเข้าไปดู เราก็ไปถามนึกว่าผมเดินไปเรียกใช่ไหมลุงเพ่ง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 ใช่ไหมลุงเพ่งมันก็พลิกตัวมาเลยอสคนนี้มันมีกระบินปืนดีกว่าเรา
ครับ ครับ
ยิงเลยพลิกตัวมายิงกับผมประมาณสัก7 เมตร
อยู่กันใกล้ๆเนี่ย7 เมตรเนี่ย
พอปืนแตกผมก็โดดเข้าบังเกอร์ที่มันอยู่หน้ายามเลย
ครับครับ
แล้วก็ยิงต่อสู้กันผมก็ยิงกับปืนลักยาวมันก็ยิงกับบิน
ปัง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 
ในที่สุดมันก็โดนปืนผมตาย
เอา คนนั้นโดนปืนตายไปอีกแล้วหนึ่งคนเอา
ตอนแรกมันโดนเจ็บนะแต่มันสู้พอเจ็บมันสู้เราก็ยิงต่อสู้กันเสียชีวิตไปคนหนึ่งเราก็เก็บปืนก็ถอย
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ได้ปืน17บอกคนในบ้านก็รู้แล้วว่าเราคือพวกสหาย
ครับครับตอนนี้ก็รู้กันทั่วทั้งหมู่บ้านตำบลเลยว่าบ่าวเอียดนี่เต็มตัวแล้วคอมมิวนิสต์เต็มตัวแล้วเข้ามายิงเขาด้วยนี่
เต็มตัวแล้วใช่ใช่ ได้อาวุธปืนมา
ก็17กระบอกแล้วก็ถอยกลับที่มั่น
กลับขึ้นค่าย
เทือกเขาบรรทัดขึ้นค่าย
ขึ้นเขาที่ค่าย พอขึ้นค่ายตอนนั้นเขาก็จัดตั้งให้ผมเป็นหัวหน้าชุดเลย
ขาลุย
ขาลุยสู้ถือว่าสหายธงชัยในตัวเด็ดแล้วเด่นกว่าใครทั้งหมด เราสู้เพื่อให้มีอาวุธปืนในขมนาทีง่ายและเราจะไปปราบโจรผู้ร้ายเพราะเป็นนโยบายที่เราเสนอไปว่าพวกสปายสายลับหมายถึงว่าสายตำรวจ
ครับ
โจรผู้ร้ายที่ทำลายพี่น้องประชาชนเราต้องปราบตอนนี้มีการเป็นสปายสายลับมีการขัดขวางในการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์
ครับตอนนั้นน่ะแล้วในใจเรื่องการจะกลับไปแก้แค้นให้พี่ชายเป็นยังไงแล้วอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วมันก้าวเป้าเราพอดี
ก็คือว่าเป็นนโยบายเราก็ไปบอกทีมเราว่าเราจะต้องไปปราบคนพวกนี้ซึ่งคนพวกนี้ก็คือไอ้คนที่มันยิงพี่ชายเรานั่นแหละถูกไหมฮะ
เราไม่บอกอ่ะคนนี้ยิงพี่ชาย แต่เราเสนอไปพับเราเป็นหัวหน้าชุด
ครับ
ก็ผมลงเลยก็แต่งผมไป7 คน มันถามว่า ผมโดนคดีอะไร ผมก็เปิดหมวกดูมึงฆ่าพี่ชายกูมึงไปถามในนรก ว่ามึงโดนคดีอะไร
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ